ยังไงคุณพิธาไม่ได้ ถ้าคุณพิธาไม่ได้ กรอบแก้วตัวเนี้ยจะช่วยคุณพิธา
อืม
ให้มีความอยู่รอด ในประเทศได้อย่างสงบสุข ดวงของประเทศเราเนี่ยมันจะต้องมีแต่ผู้นำที่มีอายุ
อืม
อ่าถ้าได้เป็นจริงๆเอ่อมีหลายขั้วที่ลำบากและทรมาน
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยู่บนคุณพิธาจะอยู่บนเก้าอี้ที่เหมือนอยู่บนอยู่บนแพ
อืม
มันคลื่นมีคลื่นซัดตลอดเลยไม่มีความสุขมันนายกที่เหนื่อยทรมานแล้วก็รู้สึกว่ากลัวโดนเลื่อยขาเก้าอี้ตลอดเวลา
มีลักษณะคร่าวๆไหมครับว่าเป็นแนวไหนรูปร่างหน้าตาหรืออะไรยังไง
ตอนนี้คือเห็นแค่รู้แค่ว่าหนึ่งต้องเป็นผู้ชาย
ค่ะ
สองต้องอายุประมาณห้าสิบปลายหกสิบไม่ถึงเจ็ดสิบ
อืม
ไม่เกินหกสิบเจ็ดแล้วก็คนนี้ ไปต่างประเทศบ่อย
อืม
อ่าแล้วก็ ตัวสูงใหญ่ แต่หน้าเนี่ยออกกลมๆผิวเข้มนิดหนึ่ง
แสดงว่าไม่ได้เป็นคนหนุ่มไม่ได้เป็นคนหน้าปูดแล้วไม่อะไรแล้ว
เออไม่ใช่แหละใช่มันมันมีมันมีทิศทางการเปลี่ยนซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าหลังวันที่สี่หรือวันที่ห้าจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกไหม
อืมมอง
บอกเลยว่าโหด ถ้าคุณพิธาไม่ได้เตรียมตัว
ก็คือหมายว่าเป็นแบบ
หนัก
หลายๆคน
ใช่
อืม
หนักหนักหนักเลยคือแบบพูดเลยว่า นองเลือด
อืม
ใช่ เออ รัฐประหารเลี่ยงได้
อืม
แต่ดูเหมือนเขาก็ไม่ได้อยากจะเลี่ยง
อืม